สวัสดีจ้า วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปการทำต้มสามเหลี่ยมให้เพื่อนๆดูกันนะคะ จะเป็นการทำต้มในประเพณีเดือนสิบนะคะ หรือชิงเปรตปักใต้บ้านเรานะคะ ก็อยู่ปักใต้นะคะ ก็จะทำเป็นประจำทุกปีนะคะเพื่อนๆ เดือนสิบเดือนสิบเอ็ดชักพระก็ต้องทำนะคะ นี่เลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ ข้าวเหนียวน้ำกะทินะคะ น้ำตาลทรายเกลือ แล้วก็พิเศษนะคะ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะเพื่อนๆ หรือว่าหัวครกนะคะ เอาเราจะล้างข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ ล้างจนน้ำใสนะคะ สองถึงสามน้ำนะคะ สังเกตดูน้ำนะคะ เมื่อน้ำล้างข้าวเหนียวเราใสแล้วนะคะ ก็จะตักใส่ตะกร้านะคะเพื่อนๆ เพื่อสะเด็ดน้ำนะคะ ให้ข้าวเหนียวเม็ดแห้งนะคะ ระหว่างที่เราพักข้าวเหนียวนะคะ เราก็จะใส่หัวกะทิลงในกระทะเลยค่ะ เปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ ใส่เกลือค่ะ ก็ ชิมรสดูนะคะ ให้ออกมันนะคะ แล้วก็หวานนิดๆ เค็มนิดนึง ข้าวเหนียวเราแห้งดีแล้วนะคะ เม็ดร่วนแล้วค่ะ ก็ ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็ใส่ไปในน้ำกะทิได้เลยนะคะเพื่อนๆ สรุปก็คือ นำหัวกะทิ ตั้งกระทะเปิดไฟนะคะ ใส่น้ำตาลใส่เกลือใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเพื่อนๆ ใส่ข้าวเหนียวค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ คุณแม่เหนื่อยนะคะ ไม่ใช่คนทำคลิปเหนื่อยนะคะ คุณแม่จะต้องคนนะคะเพื่อนๆ หรือว่าผัดข้าวเหนียวนะคะ ผัดไปผัดมาผัดไปผัดมานะคะ จน น้ำกะทิซึมเข้าไปในข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ สำหรับส่วนน้ำกะทินะคะ เราก็ดูข้าวเหนียวนะคะ ว่ามันหรือไม่มันนะคะ ถ้าผัดแล้ว ไม่มันนะคะ เราก็เพิ่มหัวกะทิลงไปได้นะคะในขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ผัดจนน้ำกะทิซึมเข้าเหนียวหมดแล้วนะคะ น้ำงวดแล้วเพื่อนๆคนเรื่อยๆนะคะ อย่าให้ข้าวเหนียว อ่าไหม้ติดกระทะนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะเพื่อนๆ อร่อยสุดอยู่ที่ อ่าดังนะคะ หรือว่าข้าวเหนียวดังที่ติดก้นกระทะนะคะเพื่อนๆ นี่คือ สุดยอดความอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราพักให้เย็นนะคะ อ้าว พอข้าวเหนียวเย็นแล้วเพื่อนๆเราก็มาเตรียมใบพอกันเลยค่ะ ใบพอเราจะอ่าม้วนตั้งไว้แล้วนะคะเพื่อนๆให้เป็นทรงนะคะ เพื่อง่ายต่อการห่อนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะให้คุณแม่ อ่าสาธิตการทำ ต้มนะคะ ประเพณีเดือนสิบชิงเปรตหรือไม่ก็เดือนสิบเอ็ดลากพระนะคะ ก็จะต้องใช้ต้มนะคะ นี่ค่ะ ดูเหมือนง่ายนะคะ แต่บางคนก็ห่อไม่เป็นนะคะ ก้อยก็ยังห่อไม่เป็นเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยต้องให้คุณแม่ทำให้ดูนะคะ ก็ห่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ห่อจนหมดแล้วค่ะ วันนี้ทำสองกิโลค่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ นั่งกันเหนื่อยเลยค่ะ กว่าจะทำข้าวเหนียวสองกิโลนี่หมดนะคะ ดึงให้แน่นนะคะเพื่อนๆเวลาห่อ แอบถ่ายคุณแม่นิดนึง บรรยากาศแบบบ้านๆนะคะ เราไม่ได้รีเซ็ตฉากอะไรนะคะเพื่อนๆ ทำกันจริงๆนะคะ บรรยากาศบ้านๆเลยค่ะ ไม่ได้จัด โต๊ะจัดพิธีรีตองจัดวิวอะไรนะคะ เน้นการทำต้มพื้นบ้านนะคะเพื่อนๆในประเพณีชิงเปรตนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ ก็ตัดให้เรียบร้อยนะคะ นี่ตัดออกนะคะที่ยาวๆนะคะ ตัดแต่งสวยงามนะคะเพื่อนๆ เยอะใช้ได้เลยนะคะเนี่ย ก็สองกิโลได้ร้อยกว่าลูกค่ะ ประมาณร้อยสามสิบ ลูกวันนี้ ใส่หม้อนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะเพื่อนๆ นี่ทำกันจนค่ำเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้ที่เรานึ่งนะคะก็ มืดแล้วค่ะเพื่อนๆ สุกแล้วค่ะ ประมาณ สามสิบนาทีนะคะ เพื่อนๆ นี่ร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะคะเพื่อนๆ ว่าหน้าตาข้าวต้มมัด ข้าวต้มสามเหลี่ยมนะคะ อ่า จะเป็นอย่างไรนี่เลยค่ะ ต้มสามเหลี่ยม ต้มชิงเปรต ต้มเดือนสิบ ต้มเดือนสิบเอ็ดนะคะ ก็แล้วแต่จะเรียกนะคะเพื่อนๆ นี่เลย บางคนก็ใส่ถั่วขาวนะคะ บางคนก็ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะเพื่อน